สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สวัสดีกันดีก่อนตอนสายๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันมีเรื่องเหตุด่วนแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ตอนเช้านั่นได้กลับไปเอารถมาตัดหญ้า พอดีมาเจอเจ้าของนาแปลงนี้ เพิ่นได้ต่อว่านะ ต่อว่าเพิ่นบ่ให้เอาน้ำมานาเพิ่น ซึ่งมันแต่ก่อนมันก็เป็นนาแปลงเดียวกันล่ะนี่ แต่สมัย 40 กว่าปีเนาะ ผมจำความได้ จำความได้นี่คือว่าเพิ่นแบ่งให้ เพิ่นเป็นพี่น้องกันทางย่าเนาะ เว้าง่ายๆ แม่ของพ่อนั่นล่ะ เพิ่นแบ่งไป แบ่งไปตกทางนี้ กับบัดนี้เจอคนรุ่นใหม่มา เพิ่นก็จ้างรถไถมาปรับเนาะ แต่ก่อนนี่มันสิเป็นกอไผ่อยู่แถวนี้ มีกอไผ่อยู่สองสามกอ เพิ่นก็ได้ทำลายถิ่มไปแล้ว เพิ่นว่ามันอยู่ทางนาเพิ่นเนาะ ก็บ่ได้ว่ากัน มันก็คงเหลือแนวเป็นเขตแดนนี่แหละ เขตแดนก็บ่ทันมีไผฮู้ดอกว่ามันศูนย์กลางมันอยู่หม่องใดเนาะ เพราะว่ามันตามใบนามันมีอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันก็เฮาเกิดมาใหญ่รุ่นบ่ฮู้เนาะ ก็ต่างคนต่างอยู่อาศัยกัน ก็ผมก็บ่เคยว่าจักเทื่อเนาะ บัดนี้เพิ่นรุ่นนาเนาะ บัดนี้เพิ่นได้ปรับนามา ปรับนามาเพื่อว่า คือว่าเพิ่นบ่อยากได้น้ำผ่านาเนี่ยเสีย แต่ว่าแต่พ่อแต่แม่มันตายมาสี่ห้ารุ่นแล้วล่ะ ผมเกิดมาผู้ใดมา มันก็เป็นจังซี่ เพราะหม่องนี้แต่ก่อนมันเป็นกอไผ่เนาะ คนเฒ่าเพิ่นเฮ็ดใส่โต่งใส่หยังเนาะ ปล่อยน้ำไป น้ำมัน ระบบนิเวศธรรมชาติมันก็ต้อง มันมาจากทางอื่นเนาะ ผมก็บ่ได้ห้ามว่าไผได้ว่าไผเป่งมา บ่ฮู้ว่าไผเอามาเนาะ คือน้ำหลายปึ๊บ มันก็สิลาดมาตาม น้ำมันไปที่ต่ำ เว้าง่ายๆ เนาะ มันก็สิออกมานี่ นาผมนี่ นี่คือนาผม ผมได้ หน้าแล้งผมได้เว้ากับเพิ่นอยู่ ผมก็ว่าสิขอเป่งได้ ถ้าน้ำเข้าน้อย น้ำมันสิท่วมเข้า มันเปื่อย มันเสียหาย การเสียหายถ้าผมไปฟ้องผู้ปิดก็ต้องชดใช้ได้ ผมก็เคยเว้าให้ฟังแล้ว ถ้าเข้าผมเปื่อยผมฟ้องเอาได้ นาผม 6-7 ไร่ ถ้าท่วมเปื่อยเสียหายไป ผมบ่ได้ฟ้องเอานำหลวงได้ ผมฟ้องมาผู้ปิดน้ำนี่ เพราะว่าปิดทางน้ำบ่ให้น้ำไผ มันเป็นจากฝีมือมนุษย์ ผมก็เลยเว้า ผมก็เลยว่าแต่เพิ่นเข้าใจเนาะ หว่างฝนสองสามมื้อมาน้ำมันท่วมเข้าเนาะ นี่คือเข้าลักษณะมันกำลังสิมานเนาะครับเนาะ สิมาน ผมก็เลยได้มาขุดออกแม่นบ่ ก็ขุดนี่ล่ะประมาณจัก 20 เซนนี่ เพื่อให้มันระบายลงไปหั่น ก็ลงไปคลองหั่นครับ นี่คลองนี่ เพราะว่าเพิ่นกองก้นคลองสาธารณะนี่ อบต. เพิ่นสมัยตะกี้เพิ่นเขาจับระดับไว้แล้วนี่ คือมันมีท่อสาธารณะอยู่หม่องหั้น เขาจับไว้แล้วว่ามันน้ำมันออกนี่ ระบบนิเวศมัน เขาก็ใส่ให้ หนึ่ง สอง สาม ไปจังซี่ เพราะว่านาผมนี่มันเป็นสูงแม่นบ่ นามันสูงมันเอาออกบ่ได้ เขาจับระดับแล้ว มันเอาออกบ่ได้อยู่แล้ว เขาก็เลยไปถ่ายลงหม่องต่ำ บัดนี้ เจอคนยุคใหม่มานะ ยุคใหม่มาเพิ่นมาปรับนาเพิ่นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ให้น้ำมันไปเนาะ บัดนี้เพิ่นเว้ามื้อเช้าเนาะ เพิ่นว่านาติดคลองสูงให้เอาลงคลอง เอาลงคลอง เพิ่นว่า ผมก็สิได้เข้าไปหาท่านนายกล่ะ ไปขอท่อมา ให้ย้ายออกซะ ย้ายออกจากนาเพิ่นนั่นล่ะ ท่อตัวนั้นเพิ่นบ่มักน้ำ เพิ่นสิมักสูบหรือมักหยังก็ตัวนั้นคือสิทธิ์ของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นระบบนิเวศของสาธารณะตัวนั้นมันสิใช้ประโยชน์ผู้เดียวบ่ได้แม่นบ่ เขาจับระดับมาแล้ว มันต้องใช้ส่วนร่วมกันในทาง ก็ขอเพิ่นสิเอามาย้ายมาใส่นาผมซะ ผมสิจัดการเองตัวนี้ ผมสิปั้นขึ้นใหม่เลย บ่ให้ไปเลยก็ได้น้ำนี่ ผมบ่ได้ว่าดอก ตัวนี้ขอแต่ว่านายกสิให้ผมมาขุดคลองทำลายที่สาธารณะ คนอื่นเขาเที่ยวลำบาก เขาก็ต้องมาด่าผมอีก พอผมได้เซ็นนาไปนี่ เซ็นให้มอบเป็นที่สาธารณะได้ ก็ได้ย่างกันละสนี่ นาแปลงนี้ก็ต้องได้เที่ยวอยู่เนาะ สัญจรนำกันแล้ว มันก็เป็นสาธารณะโดยสมบูรณ์แล้ว มันก็แค่น้ำมานี่เนาะครับเนาะ <laughs> ไหลผ่านลงนี่นี่ ไปนี่มันก็ลงคลองนั่น มันระบบนิเวศเขาจัดไว้แล้ว ถ้าผมบ่ขุดออก คันแทมันก็ต้องขาดคือเก่านี่ แดนกันเนาะ แดนถ้าว่ามาปั้น ปั้นก็ผิดกันนี่เด้บัดนี้ ดันทางนี้น้อย ทางนี้ใหญ่แม่นบ่ แต่ว่าผมบ่เคยปั้นดอก ผมบ่ปั้นดอก เพราะว่าอีกบ่กี่ปีคนเฮาก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วเนาะ <laughs> รุ่นลูกรุ่นหลานเขาสิว่าจั่งใดก็ซ่างมัน นี่คือแดน แดนผมบ่เคยปั้นดอก บ่เคยจ้างรถไถดันเลย หมู่เพิ่นนี่เฮ็ดแล้วนะ ผมก็บ่ได้ว่ามันนาแปลงเดียวกัน เดี๋ยวสิเข้าไปหาท่านนายกเบิ่ง ก็มื้อใดว่างๆ เป็นวันจันทร์หรือวันอังคารนี่ละ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วเนาะ เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอไว้นี่ว่านี่ ก็สิขอท่อ ขอท่อ แต่ว่าผมนี่ปั้นนี่ ผมสิปั้นแต่แค่ทางเพิ่น ถ้าเพิ่นว่ามันเป็นแดนเนาะ ผมสิปั้นไว้แค่ครึ่งหนึ่งนี่ อีกครึ่งหนึ่งมันนี่มันเป็นนาผม ผมก็สิไว้จังซี่ก่อน จั่งค่อยว่าง จั่งค่อยสิมาเฮ็ดใหม่เนาะ มันงานมันหลายคือว่าแหละ ก็เลยปิดไว้ ให้มันอยู่ระบบเก่ามันนี่ ให้มันอยู่ระบบเก่ามันส่ำนี้ แล้วผมก็สิเอาลงคลิปในช่องยูทูบผมอยู่นี่ ผมสิถามนี่ ผู้เพิ่นเบิ่งช่องยูทูบเคยเจอปัญหาแบบผมบ่ แล้วก็ถ้าเพิ่นเจอ ถ้าท่านใดติดต่อฤาษีได้ ก็เอาเบอร์โทรให้ผมแหน่เด้อ ฤาษีที่เพิ่น ที่มีคาถาอาคมหลายๆ ที่เสกน้ำขึ้นทางสูงได้นะ ขอเบอร์โทรนำแหน่เด้อ ผมสิติดต่อมาให้เพิ่นเสกน้ำให้มันขึ้นทางที่สูงนะ ผมสิปล่อยลงคลองพู้น ลงไปที่สูงเบิ่งว่าซั่น ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ มัน ถ้าเฮามันเป็นมนุษย์ มันเสกน้ำขึ้นที่สูงบ่ได้เนาะ มันมา มันก็ต้องบังจังซี่ ถ้าสิแก้นิดนึง มื้อสองมื้อจังซี่ มันคนเฮามันก็แก้บ่ได้เนาะ ผมก็เลยต้องมาอัดไว้ของเพิ่นนั่น แต่ถ้าฝนตกมามันขาดตัวนั้นก็ธรรมชาติเนาะ ก็แล้วแต่มันตัวนั้น ตัวนี้คือแก้ฝีมือมนุษย์ ผมไปขุดของเพิ่นอีหลี ขุดกันแท้แดนเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่ามันก็เคยไปเนาะ ผมก็บ่เข้าใจเนาะ ว่าน้ำมันไปที่ต่ำเนาะ ผมก็ย้านมันเสียหาย คันแท้มันขาดไปมันก็สิมาปิดมาดันกันได้ ก็สิว่าปั้นทางน้อยทางนี้ใหญ่ โอ้ หลายอย่าง <laughs> ก็ได้ไปขุดของเพิ่น ก็เลยมาอัดให้เพิ่นมื้อนี้ มื้อเช้าเพิ่นได้เว้าแล้วนะ ก็เลยอัดให้เพิ่นซะ นี่ของผมมัน ผมเจาะน้ำออกธรรมดาของผมนี่มันก็มีอยู่ท่อสองครับนี่ คือน้ำแต่พอนาผม ตัวนี้ผมบ่ออกเกี่ยวข้าวแม่นบ่ ผมก็เอาออกของผมได้อยู่ ผมใส่เสียมเจาะเนาะ นั่น มันก็ไหลอยู่จังซี่ล่ะนี่ ท่อ 2 นิ้ว ผมบ่มีความสามารถที่ไปจ้างแมคโครเป็นหมื่นสองหมื่นมาซื้อท่อมาใส่ผู้เดียวดอก เพราะว่าท่อสาธารณะเขาเฮ็ดไว้แล้วฝั่งนั้นเนาะ ตัวนี้ผมแก้แทนนาผม ก็เลยอธิบายให้ฟัง ก็สิขอย้ายของหั่นล่ะ ท่อมาใส่นี่ สิถ้าให้มันท่วมมันก็เสียหายเนาะ เว้าง่ายๆ เนาะ มันก็ อ่ะ โอเค ส่ำนี้ก็สิเข้าใจเนาะ อย่าลืมเด้อล่ะ ส่งเบอร์โทรฤาษีให้แหน่ ท่านใดที่ฮู้จักฤาษีที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มีคาถานั่นละ เก่งกล้าสามารถนี่สิเสกน้ำขึ้นนี่นะนี่ เอาจากที่ต่ำนี่ให้มันขึ้นสูงนี่ คล้ายๆ กับกาลักน้ำมันเนาะ <laughs> มันระบบธรรมชาติ ผมบ่ได้ไปเสกมันมาดอก ฝนน่ะมันมา มันก็ถ่ายเทมาเรื่อยๆ นี่ ตามระบบมันน่ะ นาถ้ามันอยู่ต่ำ มันก็ต้องบังคับออกจั่งซี้เนาะ ซั่นว่านาซื่อคลองสู่คน มันก็ซื่ออยู่ ผู้อยู่สูงอย่างนั้นก็เอาขึ้นบ่ได้แม่นบ่ครับ นอกจากใช้ท่อพญานาคเนาะ ซั่นเฮ็ดจั่งซั้นสังคมมันก็บ่มีแล้วเนาะ ก็บ่ต้องเสียภาษีติเนาะ มันนาไผนามันนี่ บ่ต้องเสียภาษีให้แผ่นดินเพิ่นติ ว่าซั่นนาตาบอดก็ตาบอดเข้าบ่ได้ติ รถไถก็ได้หาม รถเกี่ยวก็ได้หามล่ะเนาะ ซั่นเว้าจั่งซั้นแม่นบ่ <laughs> มื้อนี้จ่มบักคักได้บาดนี่ มันก็คือว่าเนาะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด อยู่มาจนว่าอายุ 50 ปี คนแบ่งนามาก็ตายไปสองสามรุ่นละ ระบบนิเวศมันก็จั่งซี้เด้ครับนี่นะ น้ำนาเนาะ ผมก็เฮ็ดไว้ให้มันไปจั่งซี้ ผมก็บ่ได้ว่าห้ามเป่งมันนะ ผมได้ผู้อยู่สูงๆ พุ้นแม่นบ่ เพิ่นพอแล้วมันก็ต้องลาดมาตั้งที่ต่ำเนาะ อ้าว ก็ต้องปล่อยไป คือฝายนั่นฝายนี่เพิ่นปล่อยกันมาแม่นบ่ นั่นล่ะคือระบบนิเวศเนาะ มันก็ธรรมชาติมันจั่งซั้น สิไปโทษไผบัดนี้ เฮาก็ต้องอาศัยกันอยู่นำกัน มันก็มนุษยสัมพันธ์เนาะ เกิดมา ถ้าบ่อาศัยกันก็ไปอยู่พุ้นแล้ว เขาใหญ่พุ้นแหล้วเนาะ หากินเผือกกินมัน หาผลหมากรากไม้กินอยู่พุ้นแหล้วเนาะ ตื่นขึ้นมาก็หากินไผกินมัน สัตว์น้อยกินสัตว์ใหญ่ไปจั่งซั้นตั๊ว ซั่นแม่น ซั่นบ่อยากเป็นมนุษย์เนาะ ก็จ่มหลายแล้ว 7-8 นาทีแล้ว ก็ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ